สวัสดีครับผู้ที่ ติดตาม ช่องของผมช่องนี้นะครับช่องทุกวันคือโอกาสแล้วก็ผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้ทุกๆคน ฝากกดยังไงก็ตามถ้าชอบนะฮะคลิปของผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ผมพูดถึงวิเคราะห์เลขมงคลครับฮานอยครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นของวันที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเราจะดูการวิเคราะห์ประกาศผลกันก่อนนะว่าเป็นยังไงสำหรับคลิปที่ผ่านมาแล้วก็ค่อยพูดถึงของวันนี้นะครับโดยผมจะมีประกาศผลอยู่ฝั่งขวามือนะครับแล้วก็เลขดับหรือเลขเน่าที่ใครหลายคนเรียกนะครับแล้วก็ เลขมงคลนะครับเลขมงคลจะแบ่งเป็นเลขมงคลหลักแล้วก็ มาจับคู่กับเลขมงคลรองนะที่เป็นเลขเซตด้านหลังนี้ นะครับ นะ ผมมองอย่างนี้ครับ พิเศษครับ โผล่มาสะดุ้งหยงเลย นะโผล่มาสะดุ้งหยงเลยนะแต่ก็ ไม่ได้อยู่ในเลขเน่า นะครับแล้วก็ คาดการไว้ว่ามี นะแต่ใครบ้างจะไปคิดว่ามันจะโผล่มาขนาดนั้นนะไม่มีใครคิดหรอกนะครับแล้วก็ ยังมีในส่วนของเลขรอง นะที่เอี่ยวเข้ามา เล็กๆนะครับ ส่วนพิเศษถ้า มองกันจริงๆก็น่าจะผิดพลาดกันอยู่แล้วไม่มีใครคาดหวังกันขนาดนี้นะครับถัดมาอย่างรวดเร็วครับไปที่ปกติปกติสอง สอง สี่ หก หกครับโอ้โหเบิ้ลกันอีกแล้ว เห็นอย่างนี้ ใส่หัวเลยนะครับแต่ก็ถ้าใครคิดว่ามีเบิ้ลแล้วก็คิดจะเอาไปเบิ้ลกันเนี่ย ก็ได้เลขหกไป นะครับแล้วก็มีในส่วนของเลขสี่ไป นะ ในส่วนของเลขสี่ไป นะผมไม่ได้มองส่วนของเลขสองเลยต้องขออภัยด้วยนะส่วนเลขเน่า หรือเลขดับ ไม่มีให้เห็น ยังคงแม่นยำอยู่นะครับถัดมาครับในส่วนของ วี ไอ พี วี ไอ พี สามศูนย์สี่นะครับมีเลขเน่าที่ผิดพลาดอยู่คือหลักสิบนะครับ แล้วถัดมา ศูนย์สี่ หกสี่นะครับ สามศูนย์สี่ หกสี่ นะ สามศูนย์สี่ผมคิดว่ามีสามคิดว่ามีสี่ให้เห็นกันนะศูนย์ดันมาขั้นกลางนี่ความผิดพลาดนะครับหกสี่ก็คิดไปแล้วว่าควรต้องมีสี่ นะควรจะมีสี่ให้เห็น นะ มีให้หกด้วยนะถ้าใครจับ ดีๆนะครับ ก็จะเจอความมงคลนะ หกสี่เลขหลักผมมานะเลขหลักมาเต็มๆสำหรับ วี พี มาเก็บท้ายนะครับที่ วี พี นะมาเก็บท้ายที่ วี พี นะเลขมงคล เกิดขึ้น นะโอเคเราไปดูในส่วนของวันที่สิบสองกันดีกว่าแต่ก่อนจะเข้าไปผมเหมือนเดิมครับผมขอฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนว่า คลิปทั้งหมดนี้ผมทำมาผมไม่มีสูตรนะครับไม่มีการแจกสูตรใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็ผมอยากให้รับชมเพื่อความบันเทิง นะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน นะผมอยากให้ทุกเลขที่เกิดความมงคลนี้ เกิดขึ้นกับมงคลในทิศทางใดก็ได้ทิศทางหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของผมด้วยคลิปนี้นะครับ โอเค เรามาวิเคราะห์เลขมงคลไปพร้อมๆกันเลยนะครับวิเคราะห์ เลข มงคล ฮานอยประจำวันที่เท่าไหร่ครับประจำวันที่ สิบสองครับ ศูนย์หกครับ สองห้าหกห้าครับ เลขมงคลผมเป็นไงครับผมใส่เลขตามนี้ครับสอง สี่ หกและแปดอ่ามาเป็นเลขคู่เลยครับ มาเป็นเลขคู่เลยครับ และเลขเน่า หรือเลขดับ นะครับผม ให้หลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อย ผลนะครับ ผม ไม่ชอบห้าครับ ไม่ค่อยชอบห้าเท่าไหร่ นะ และก็มองเลขมงคลที่เป็นเลขรองที่ควรจะมาจับคู่กันไว้ดังนี้ครับ เลขศูนย์ครับ เลขสามครับ และสุดท้ายครับเลขเจ็ดครับ โอเคครับ ผลก็จะเป็นพิเศษก่อนนะ ปกติ และ วี ไอ พี แคปได้แคปไว้ครับ นี่คือวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยประจำวันที่สิบสองนี้นะครับ ใครชอบฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็อยากให้เกิดความมงคลกับ คนที่ดูคลิปนี้ทุกๆคนไม่ทิศทางไหนก็ทิศทางหนึ่งนะครับ เปิดโอกาสให้กับตัวเองครับและจะพบเจอกับโอกาส สำหรับวันนี้ ผมช่องทุกวันคือโอกาสขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ